อาตมาเกิดมาในสายวัดป่านะ
ครับ
อ่าเกิดมาจากอาจารย์ชาเราก็ศรัทธา
ครับ
แต่พอเราเริ่มออกไปตะเวนเที่ยวอุ๊ยทำไมวัดนี้ทำงี้ล่ะ
ครับ
ทำไมวัดนี้ทำอย่างนี้ล่ะ เออวัดนี้ก็คนมากเออเราก็เคยศรัทธาพ่อแม่เราก็ศรัทธาแต่ทำไม่เหมือนอาจารย์เรา
ครับ ครับ
เราก็เกิดข้อสงสัยแต่เราก็เก็บความสงสัยเออมันคงจะมีหลากหลายอะนะเราก็ไม่เคยคิดจะหามาตรฐานมาก่อน จนไปเรื่อยๆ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 จากพระโอษฐ์เนี่ยนะ อาจารย์ที่อาตมาอยู่ด้วยเนี่ยแนะนำมาสี่ปีอาตมายังไม่อ่านเลย ศึกษาแต่ครูอาจารย์อาจารย์เราเท่านั้นเก่งที่สุด ผ่านไปสี่ปี อ่านจนหมดละฟังเทปหมดแล้วเป็นร้อยร้อยม้วนไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวละ ว่างๆหยิบมาอ่านซะหน่อยเปิดไปอ้าวคำพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยเนี่ยเริ่มสนใจเริ่มคิดว่าเฮ้ย ถ้าเรารู้ว่าเมื่อพุทธเจ้า สองพัน กว่าปีพูดอะไรไม่ดีเหรอโอ้อาตมาตะลุยอ่านเลยปึ๊ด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 หกเดือนรวด อ่านหกเดือนก็ยังเก็บประเด็นอะไรไม่ได้นะ
ครับ
เข้าใจเหมือนไม่เข้าใจก็รู้สึกว่าดีนะแต่ก็เริ่มอ่าน รอบที่สองสามสี่ห้าไล่ไปเรื่อยๆเริ่มรู้แล้วว่าเริ่มไปเจอโอ้พระสูตรนี้อาจารย์เราเอาตรงนี้มาพูดอาจารย์โน้นเอาตรงนี้มาพูด เอ้าทุกคนเอาจากของพระเจ้ามาพูดนี่เออแล้วเราศึกษาของพระเจ้าอย่างเดียวมันก็ได้ครบเลยเนี่ย ก็เริ่มเริ่มเจาะลึกมาเรื่อยๆ ก็เลยเริ่มเจอประเด็นพวกเนี้ยว่าเอาไปเจอเอ๊ะ พระเจ้าบอกว่า คำพระเจ้าจะหายไปเพราะไป สนใจสาวกภาสิทธิ์ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไม่สนใจตถาคตภาสิทธิ์ เป็นไปได้ไงอ่ะแล้วอาจารย์เราไม่ดียังไงโอ้โห ในหัวตีกันมากเลยใช่ไหม แล้วอาตมาก็เชื่อแบบครูอาจารย์บอกซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวา
ครับ
เราก็เลยเริ่มมาค้นนะ คำตอบเนี่ยมันไม่ได้แป๊บๆนะ ปีหนึ่งเจอข้อหนึ่ง
ครับ
อีกปีเจออีกข้อหนึ่งกว่าจะเจอแต่ละข้อแต่ละข้อจนปิดรูรั่วช่องโหว่ต่างๆได้ปิดเนี่ยไม่ได้เพราะไม่ได้รู้จักคนอื่นไม่รู้ว่ามีจะมีใครมาแย้งหรืออะไรปิดของตัวเองว่าตัวเองต้องไม่สงสัย ถ้าตัวเองยังสงสัยเนี่ยเอ้ยยังไม่ใช่เฮ้ยอาจารย์ฉันยังดีนะนะยังใช่แต่พอมันปิดหมดโอ้โหเฮ้ยอาจารย์เราก็ต้องวางอย่างเงี้ย เราก็เลยเริ่มเก็บแต่คำพุทธเจ้าไปเรื่อยๆมันก็เลยยิ่งชัดชัดชัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง ก็เลยเริ่มจุดประกายเนี่ยอยาก รวมคำพุทธเจ้าเพราะว่า ท่านพุทธทาสรวมได้ห้าเล่ม
ครับ
ยี่สิบสองปีและเกี่ยวกับอริยสัจกับปฏิจจสมุปบาทและประวัติของพุทธเจ้าและคำตักเตือนสั่งสอนภิกขุ
ครับ
อาตมาก็ได้แต่คิด จินตนาการเราเองว่าเออมันจะมีวันไหนไหมเนาะที่ มีใครสักคนเนี่ย ทำคำพุทธเจ้าออกมาทั้งหมดเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เพราะตอนนั้นอยู่รูปเดียว ไม่มีแขนขามือไม้อะไรต่ออะไร อาตมาอยู่รูปเดียวมาเกือบสิบปีป้ายวัดก็ไม่เคยตั้งไม่มีใครรู้ว่าอาตมาอยู่ที่นี่กับภิกขุอีกสองรูป ภิกขุอีกสองรูปก็อยู่ให้อาตมาจนอาตมาพ้นนิสัยที่เหลืออาตมาก็อยู่คนเดียวมาตลอด
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะนั้นอาตมาก็ ไม่มีใครรู้จักมาสิบกว่าปีอ่ะแต่ท่านก็มีทีละคนสองคนแล้วก็ตอบโดยคำพุทธเจ้าไปเรื่อยๆศึกษาเพื่อให้ตัวเองรู้ไม่ได้คิดอยากจะบอกใครแล้วก็หรือให้ใครรู้ตาม เพราะอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆตอนบวชก็ไปอยู่
ครับ
ที่ วัดของอาจารย์ตัน ลูกศิษย์หลวงพ่อชาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งอยู่ที่ที่บ่อทองชลบุรีเป็นป่าวัดเล็กๆมีภิกขุไม่เยอะคือเราเราอยากสงบอะแต่ก็ด้วยที่อาจจะมีเหตุปัจจัยอะก็ทำให้เรา ต้องมาอยู่ที่นี่นะกับ
ครับ
ภิกขุเถระอีกสองรูปอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยเป็นเหตุให้ได้ศึกษาตรงนี้
ครับ
นะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยโยม
จริงก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีที่สุดนะที่ที่เราจะคัดกรองเพียงแต่
พอเข้าใจไหม อ่า อืม
ติดอีกนิดหนึ่งอีกเวลาที่ฟังพระอาจารย์บรรยายพระอาจารย์บอกว่า
อืมอืม
พระอาจารย์จะเอาพุทธวจนะทั้งสามสิบสามเล่มเนี่ยมาแทนที่พระไตรปิฎกทั้งประเทศแล้วก็ทั้งโลกท่านเองที่ที่ติดใจแต่เรื่องที่เราจะเชิดชูคำ
อืม อืม อ๋อ
คำของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้
อ่า
สุดยอดที่สุดแล้วครับอาจารย์ฮะเพียงแต่ติดแค่คำที่พระอาจารย์บรรยายแล้วว่าจะเอามาแทนที่คนฟังก็เลยเอาไปโจมตีว่าพระอาจารย์เนี่ยจะล้มจะทำลายพระไตรปิฎกทั้งหมด
อืม อืม อ๋อ อาตมาอาตมาเนี่ย ไม่มีอำนาจไปไปทำอย่างนั้นหรอก
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นไปได้เอง
ครับ
เพราะศรัทธาของผู้ที่ศึกษาผู้ที่ศึกษาเนี่ยแต่ละคนเมื่อศึกษาคำพระพุทธเจ้าเขาจะรู้เองโอ้นี่คำพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
แม้แต่เราไม่เคยฟังคำพระพุทธเจ้าเลย ครั้งแรกที่เราอ่าน จากพระโอษฐ์ห้าเล่ม เอ้ยพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยภิกขุทั้งหลายอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายสารีบุตรดูก่อนนั้นเราเป็นคำที่ไพเราะสละสลวย
ครับ ครับ
แม้แต่ในครั้งพุทธกาลที่ไปอยู่กับโรงนาพระเจ้า
ครับ
สองคน
ฮะ
ไม่รู้จักพระเจ้าเห็นนะ
ครับ
แต่พอพระเจ้าเห็นเอานั่งสมาธิดีเดี๋ยวจะแสดงธรรมให้ฟังอ่ะอาวุโสพูดธรรมะไปสินะพูดไปพระเจ้าพูดไปโอ้พระเจ้าแน่เลยกราบขอขมาพระเจ้ารู้เลยว่าพระพุทธเจ้านี่ขนาดปุถุชนนะ
ครับ
ฟังพระเจ้าไปเรื่อยๆเพราะนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยฟังแต่พุทธวจนะรู้เรื่อง จะรู้เองว่าโอ้โหพระเจ้าคน ธรรมดาพูดอย่างนี้ไม่ได้อย่างเนี้ยคำต่างกันไง อย่างเนี้ย
แต่พูดถึงผมก็เชื่อว่าทุกทุกคนที่ได้อ่านพระไตรปิฎกที่แปลไทยแล้วนะ
อืม อืม
มันจะมีความซาบซึ้งเพราะมันมัน
ซาบซึ้ง
ก็มีคนถามว่าเอ๊ะ แล้วรู้ได้ไงว่าแปลจากตัวบาลีมาเป็นภาษาไทยเนี่ยไม่ได้เสริมเติมแต่งให้มันสละสลวยเหมือนบทกวีเนี่ยมันจริงหมดหรือเปล่าถ้าถ้ามีคำถามนะฮะ
อืม อืม ก็นี่ไง ก็นี่ไงทีแรกเราก็เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพราะนั้นมันก็ไปทีละ
ครับ
step ไง step เหมือนโยมนี่แหละคิดว่าท่านเนี่ยไม่ผิดเลยเป๊ะนะ
ครับ ฮะ
เป๊ะไปเป๊ะมาไป การที่เราเสพครบมากเรา แค่อาตมาคนเดียวนะ
ครับ
อาตมาเริ่มเห็นแล้ว ท่านมีตรงไหนไม่ตรงกันบ้างเพราะเราเริ่มจำได้หมดทั้งห้าเล่มไง
ฮะ ครับ
หน้านี้เชื่อมหน้านี้หน้านี้เชื่อมหน้านี้จำได้หมดเพราะนั้นเอ้าบาลีอันเดียวกันภาษาไทยไม่เหมือนกันอ๋อรู้ละห้าเล่มนี่คนละคนทำกัน
ครับ ฮะ ใช่ใช่คนละคนแปล
อ่ะเริ่มรู้ เริ่มรู้ทีละอันทีละอ๋อมีสำนวนไม่เหมือนกันนี่เป็นการเรียนรู้ทั้งนั้นเลย
ครับ
จากศูนย์ไม่รู้อาตมาศูนย์ไม่รู้อะไรเลย
ครับ
เรียนรู้เรียนรู้ไปทีละนิดทีละนิดเหมือนกับที่โยมบอกเนี่ย
ครับ
สงสัยไหมสงสัย
ครับ
แล้วมีไหมที่คนแต่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายมี
ครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีเลย
ฮะ
หนังสือปัจจุบันเนี้ย
ใช่ใช่
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแล้วไส้ในก็แต่งเอง
ไม่ใช่เลย
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วเป็นไปได้ไหมว่าอดีตมีอย่างนี้มี แต่เพราะพระพุทธเจ้า ท่านป้องกันการผิดพลาดตรงนี้ไปแล้ว
ครับ
โดยท่านย้อนกลับไปที่ตัวท่านเองว่าท่านจะต้อง กำหนดสมาธิทุกครั้ง
ครับ
เพื่อให้คำพูดของท่านทุกคำไม่พลาดเป๊ะคำเดียวก็พลาดไม่ได้ ดังนั้นคนคนเดียวที่พลาดไม่ได้แม้แต่คำเดียวคือพระพุทธเจ้าดังนั้นเวลาตรวจคำพระพุทธเจ้าคือเอ๊ะรู้ได้ไงคำพระพุทธเจ้า ถ้าคำไม่สอดรับกันไม่ใช่ แต่กว่าจะ ได้ความรู้ตรงนี้ต้องเสพครบมาก แรกๆก็ไม่รู้แรกๆก็งงเหมือนกันแต่แรกๆไม่ได้คิดจะจะคิดว่าอันนี้ผิดคิดว่าอันนี้แหละใช่แน่นอนพระไตรปิฎกเนี่ยใช่แน่นอน
ครับ
ครั้งแรกก็คิดเหมือนโยมพระไตรปิฎกคือใช่หมด อ่านไปอาทิตย์หนึ่งหมดแรงไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะแต่พอผ่านมาสี่ปีมานั่งอ่านของท่านพุทธ
ครับ
อาตมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยพระเจ้ารู้เรื่องพูดรู้เรื่องนี่ว่าไม่ใช่พูดไม่รู้เรื่อง ครั้งแรกพอบวชมาพรรษาแรกอ่านพระไตรปิฎกนะคืออ่านไม่รู้เรื่องทนอ่านอาทิตย์หนึ่งนะ
ครับ ใช่ใช่คนจะว่าอย่างนั้นอ่านไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่านไม่รู้เรื่องไหม วาง นะเออเหมือนอาจารย์เราบอกใครไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกนะไม่ไหวหรอก
ฮะ
ครูอาจารย์เราบอกถูกแล้วอย่าเป็นอย่าไปเป็นแบบว่า
ครับ อืม
หนอนหนังสืออ่ะใช่ไหมเออเราก็เออครูอาจารย์เราพูดถูกแล้วพระไตรปิฎกจบ
ครับ
ใครมาพูดพระไตรปิฎกอาตมาเนี่ยพรรษาแรกๆพรรษาหนึ่งสองสามแล้วอาตมาด่าหมดอ่ะ เฮ้ยพวกนักศึกษานักเรียนมันต้องปฏิบัติเลยนั่งสมาธิเดินจงกรมเลยเราก็จะเป็นแบบสายปฏิบัติอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหม แต่พอโอ้โหมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเพราะเวลาพอปฏิบัติไปมันเอาแค่สายเดียวกันมันก็เริ่มไม่เหมือนกันแล้ว
ครับ
สองสามร้อยสาขาเริ่มสอนไม่เหมือนกันบางสาขาก็เริ่มกลับไปเป็นเดรัจฉานวิชามีมีดหมอมีตะกลตะกรุดมีรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ทั้งที่ครูอาจารย์ต้นสายเนี่ย
เนี่ยนี่ อืมไม่ได้ทำ
ตั้งกติกาสงฆ์มาเลยบอกว่าห้ามรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ใช่ไหม
ครับ อืมครับ
เอาแต่ลูกศิษย์ทำไมทำ
ฮะ
เอามีสายเดียวกันนะ
ฮะ
สายเดียวกันก็ไม่เหมือนกันแต่นั้นนี่คือคือความความเปลี่ยนแปลงกฎอนิจจัง มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ
ลดระดับไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ย แต่อะไรที่คงตัวพุทธวจนะจะคงตัวนั้นคำแต่งใหม่มันจะถูกเปลี่ยนแปลงไป ไม่ไม่จีรังไม่ถาวร เพราะไม่มีสาวกคนไหนนะโยมที่บรรลุเสียนะว่าคำฉันอากาลิโกจริงไหม
ครับ
ไม่มี นั้นสิ่งเหล่านี้อะไรที่พระเจ้าทำได้คนเดียวแล้วสาวกทำไม่ได้เนี่ยเราต้องชัดไง
ครับ
อันเนี้ยอากาลิโกเนี่ยไม่มีสาวกทำได้